วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคลของวัดเกตุมมดีศรีวรารามนะครับ อยู่ที่สมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามและรับชมไปด้วยกันนะครับ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ วัดเกตุมมดีนะครับ อยู่ที่สมุทรสาครนะครับเพื่อนๆ ก็เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบแรกผมจะมาด้วยรถตู้นะครับ ขึ้นรถตู้อยู่ที่บางปะแก้วนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้เราขับรถมากันเองนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คราคาวัตถุมงคลของวัดเกตุมมดีนะครับ ว่า มีแบบไหนบ้างนะครับ และก็เขาสร้างอะไรเพิ่มหรือเปล่าสำหรับวัตถุมงคลนะครับ บางครั้งก็ต้องมาอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทางวัดก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคล เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มารีวิว มาถ่ายให้เพื่อนๆดู เรื่อยๆนะครับ วัดเกตุมมดี ก็เป็นวัดที่กว้างใหญ่โตแห่งเมืองสมุทรสาครนะครับ นอกจากเป็นที่รวมของความศักดิ์สิทธิ์ ด้วยพุทธานุภาพแล้วด้านหน้าพระอุโบสถยังสร้างรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมไว้ให้ สาธุชนเคารพกราบไหว้บูชาด้วยนะครับ ด้านในของวัดบริเวณทางเข้า ก็จะมีเจดีย์มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณอันศักดิ์สิทธิ์ มีขนาดสูง ห้า เมตรนะครับ พร้อมรูปปั้นช้างและก็ราชสีห์ราชาแห่งสัตว์ ทำให้บริเวณพุทธสถานแห่งนี้ดูยิ่งใหญ่งดงามอลังการมากนะครับเพื่อนๆ โบสถ์ของเขาก็หลังใหญ่มากนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปเช็คราคาวัตถุมงคล แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปขอพรท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ วันนี้คนก็เยอะอยู่นะครับ ที่มาถ่ายนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไป เช็คราคาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ว่าราคาจะประมาณไหนนะครับ แล้วก็ จะมีวัตถุมงคล ใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามผมมาครับ นี่ครับเพื่อนๆวัตถุมงคลของทางวัด ก็จะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่มีผ้ายัน แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ผ้ายันครับ ก็จะไม่ติดราคานะครับ นี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย เก้าสิบเก้านะครับแบบเรียมกรอบเรียบร้อยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับ มีทั้ง นี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับมีทั้งแบบองค์เล็กๆสองร้อยเก้าสิบเก้าก็มีครับเลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับนี่เก้าสิบเก้าก็มีนะครับ นี่ก็สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ร้อยองค์นะครับแล้วก็เลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ นี่ มีทั้งแบบสีทองสีขาวแล้วก็สีออก น้ำเงินหน่อยนะครับ มีหลายแบบนะครับแต่ก็ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ไล่ไปราคาก็จะแตกต่างกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้า ชุบไมคอน นี่เก้าสิบเก้าก็มีครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับใครที่ชื่นชอบองค์ท้าวเวสสุวรรณผมว่า วัดนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่ ราคาไม่สูงนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับสำหรับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่แปดร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าราคา มีทั้งแบบ ไม่สูงมากแล้วก็ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ นี่แหวนนะครับแหวนนี้เท่าไหร่นี่หกร้อยนะครับแหวน แหวนนี้หกร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่เก้าสิบเก้าก็มี มีเบี้ยแก้ด้วยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถักให้เรียบร้อยแบบเปลือยก็มีแบบเบี้ยแก้ใหญ่ๆก็มี แล้วก็เป็นท้าวเวส ร้อยองค์นะครับนี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหลายแบบให้เราเลือกด้วยนะครับนี่สองร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าแบบปลมดำก็มี แบบเป็นสีก็มีครับ แบบไอ้ ลงยาเพ้นสีนี่ก็มี นี่สามร้อยเก้าสิบเก้าครับ วัตถุมงคลของวัดเกตุมก็ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีหลายรูปแบบ ให้เราเลือกบูชานะครับ ก็มีนี่เท่าไหร่นี่พันสอง น่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็มี รูปหล่อเกจิก็มีอยู่นะ มีพระพุทธรูปก็มีนี่ ราคาก็มีห้าพัน สี่พันไล่ไปนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ก็ มีหลายราคานะครับแต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณของ ทางวัดนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับสำหรับวัด เกตุม คืออยู่ติดถนนพระรามสองนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับวัตถุมงคลก็มีอยู่สามจุดนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็มีนะตรงท้าวเวสสุวรรณเนี่ย แต่ผมจะถ่ายแค่จุดเดียวนะครับเพราะผมดูแล้วก็เป็น วัตถุมงคลเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่เขาจะไว้เป็นจุดนะครับ นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ คนเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ ประเทศเพื่อนบ้านเราจะมาเยอะเลยครับวัดนี้คือประเทศเมียนมานะครับหรือพม่านะครับ เยอะเลยนะครับ มาทำบุญที่นี่นะครับ จะเห็นพม่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณ องค์ขนาดใหญ่เลยครับ คนก็จะมา ลอดตรงนี้นะครับ มีความเชื่อว่าลอดแล้วก็จะ หมดทุกข์หมดโศกนะครับมีแต่ความโชคดีนะครับนะเห็นไหม คนก็จะมาลอด ลอดวางขาท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ว่า ลอดแล้วเราจะมีโชคลาภ นี่ครับของที่ ผู้คนนำมาถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เยอะแล้วก็ผูก ผ้า เจ็ดสีก็มีนะครับ จุดประทัดก็มีนะครับสำหรับ ใครที่ขอแล้วประสบความสำเร็จก็เหมือนมา แก้บนนะครับนี่ เยอะมากนะครับคน ตรงนี้ก็เป็นพระบรมธาตุเจดีย์สำแดงนะครับ ตั้งตระหง่านเลยนะครับ ก็มีคนล่ำลือกันนะครับว่า สำแดงพุทธานุภาพให้ผู้มาแสวงบุญประจักษ์อยู่บ่อยครั้งนะครับเช่น เปล่งเสียงมโหรีบ้างเสียงสวดมนต์จากพระนับร้อยนะครับ บางครั้งก็ปรากฏแสงสว่างที่ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ส่วนพระอุโบสถของวัดเกตุมดีก็มีลักษณะเป็นทรงไทยสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ขนาดกว้าง ห้าสิบหก เมตรเศษยาว หนึ่งร้อยหก เมตรเศษนะครับนับว่าเป็นพระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่มากบรรจุคนได้นับพันคนนะครับ วัดเกตุมมดีนะครับก็สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ชื่อวัดมีความหมายว่าเป็นที่อยู่ของผู้มีความปรารถนาอันสูงสุดนะครับ มีผู้สร้างวัดก็คือ ท่านพ่อบรรทูลสิงห์นะครับ ผู้ปฏิบัติธรรมจนเกิดความสว่างภายในเห็นร่างกายโปร่งชัดเจนเหมือนกระจกแก้วใสที่ร่างนะครับ เมื่ออธิษฐานจิต มองพื้นดินก็เห็นแจ้งไปหมดนะครับ ท่านเป็น คนสร้างวัดนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาได้นะครับสำหรับวัดเกตุมดีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ